ให้มันหมานเลย ขอบคุณเสียงเงินประทับสปาสายชลบุรีนำทีมงานจุดเคาะ ลีลาดีเบิก มาจุด ไว้ถวายในงานบุญประเพณี บ้านโพนงาม ในปีนี้นะครับอาคำไพเพื่อนนะครับคำไพ ปั๊มปั๊มพลักปั๊ม แต่เที่ยงเอาตาบังไฟขึ้นนั่นก็ว่าอะไรตัวนะ มันอยู่กันในบนสองทาง บังไฟก็ บางแรกของบอกของใครดอกคิดยังหลาย เปิดก้อนนะครับ เอาโตโต้ไว้โตโต้จบ ไปหลากแดง บังไฟพร้อมคนพร้อม ขึ้นสูงสูง ลงตาซา เมียบดนดน อย่าเป่าลงมา อ้าว30 วินะครับให้เวลา30 วิปั๊มปั๊มถ้าเรียบร้อยให้สัญญาณได้เด้อ ปั๊มเรียบร้อยนะปั๊มเนาะ เรียบร้อย20 50 20 50ทุกจุดทุกบังทุกบ้านปลอดภัย ขอบคุณ เสียเงินประธานประปาสายชลบุรีนำทีมงาน ลีลาดีเบิกฟ้า มาจุดถวายงานบุญประเพณีบ้านโพนงามขอให้ทีมงานสุขท้องจงโชคดี3 2 1ไป การกระปิโตจากต้นทางก้อนจะเข้าสู่ฟ้านิ่มนวลหมุนตะต้องนะครับ ติดตามกันตอนลงนะครับเบิ่งกันตอนลง ตอนขึ้นนี่ยอดเยี่ยมแล้ว ตอนลงจะเป็นรูปลักษณ์จังใดติดตาม ติดตาม